ต้านะครับ วันนี้เราได้เดินทางมาที่นี่จังหวัด
ดอนพุธจังหวัดสระบุรี
จังหวัดสระบุรีเดี๋ยวคุณพี่ชื่ออะไรครับ
วงเดือนทายนค่ะ
วงเดือนทายนที่นี่ที่เราอยู่ที่นี่คือหมู่บ้าน
ค่ะ หมู่บ้านตำบลบ้านหลวง
ตำบลบ้านหลวง
อำเภอดอนพุธจังหวัดสระบุรี
ครับตอนนี้เรายืนอยู่ที่แปลงพริกนะครับ
แต่พริกใหญ่พริกเม็ดใหญ่อันนี้พริกเม็ดใหญ่
เป็นพริกเม็ดใหญ่นะครับ
ค่ะ
ก็ได้ฉีดวีแพนต้าแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ฉีดก็ตั้งตอนเล็กๆอ่ะฉีดตั้งแต่เล็กๆมาเลยตอนอันเนี้ยพอเริ่มปลูกอ่ะมันจะงามกว่าปกติเพราะว่าปกติถ้าเราไม่ฉีดเนี่ยมันจะเป็นครึ่งเดือนมันถึงจะเริ่มรัด แต่เนี้ยพอเราฉีดแล้วฉีดฟีเวนด้าของเราเข้าไปเนี่ยมันจะประมาณอาทิตย์หนึ่งจะเริ่มเขียว
อาทิตย์หนึ่งเริ่มเขียวเลย
เริ่มเขียวใช่เริ่มเขียวเริ่มแตกกลุ่ม
ครับ
ฉีดครั้งที่สองนี่เป็นพุ่มเลย เป็นพุ่มอันนี้ได้ประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยดูติดเม็ดเต็มเลย
เดือนหนึ่งเป็นไงครับ
เนี่ยมันจะเริ่มติดเม็ดอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยเพราะปกตินี่เดือนหนึ่งยังไม่มีเม็ดนะคะนี่มันจะมีเม็ดเนี่ย
อ๋อ
เห็นไหม
ปกตินี่เดือน
เดือนหนึ่งยังไม่มีเม็ดอะสิ
ถ้าไม่ได้ฉีดนี่ที่เราเคยปลูกมานี่คือไม่มียังไม่มีเม็ดเลย
ประมาณ ร่วม2 เดือนถึงจะมีเม็ดแต่อันเนี้ยเดือนกว่าเองนะเม็ดเต็มแล้วเนี่ย ดูทั้งเม็ดใหญ่เราก็มีเนี่ย
โอ้ ครับ
เม็ดใหญ่เราก็มี เพราะปกติมันจะข้อห่าง เม็ดใหญ่ก็มี เยอะมาก มันจะเริ่มดกแล้วอ่ะดูเนี่ยเม็ดเพราะมันกำลังเพิ่งเริ่มติดมันจะเยอะมากมันจะมองไม่ค่อยเห็นเม็ดมันยังเล็ก
ครับก่อนหน้าที่พี่เนี่ยเคยปลูกพริกมาแล้วไม่ได้ใช้นี่คือพอเปรียบเทียบนี่เป็นแบบไง
เม็ดมันยัง อ๋อผิดกันเลยค่ะผิดกันเลยอันนี้พอฉีดเข้าไปเนี่ยมันจะแบบพุ่งเลยครั้งเดียวนะจะเริ่มเห็นเลยว่ามันเขียวขึ้นมาก
อืม
เขียวขึ้นมากพอครั้งที่สองนี่จะต่างเลยเพราะว่า
ครับ
ครั้งที่สองในข้อเริ่มถี่
อืม
ของหนึ่งที่เพราะปกติเนี่ยถ้าเป็นปุ๋ยทั่วๆไปมันจะงามพุ่งขึ้น ใช่แต่ตัวเนี้ยมันจะแบบว่าข้อมันจะซอย
อืม
ข้อมันจะซอยมันจะถี่แล้วมันจะติดทุกข้อเนี่ยดูเนี่ยมันจะติดทุกข้อเลยเห็นไหม
อ๋อ ครับ
จะไม่มีที่ว่างเลยเห็นไหมจะติดทุกข้อเห็นป่ะ
อืมนี่ติด
นะแล้วไม่มีดอกเหลืองเลยเห็นไหม ดอกจะไม่มีเหลือง เพราะปกติมันจะมีดอกเหลืองร่วงใช่สมบูรณ์
ใบสมบูรณ์นะ ใบเขียวสมบูรณ์
ปกติเนี่ยดอกอย่างเงี้ยมันจะต้องมีเหลืองร่วงมั้งแต่นี่ไม่มีเห็นไหมเป็นเม็ดหมดเลยเห็นไหม
อ๋อ ครับ
จะเป็นเม็ดหมดเลย เพราะปกติมันจะต้อง 50% 100% มันจะเหลือประมาณ70อย่างดีอ่ะ
อ๋อ
แต่อันนี้มันจะแบบน้อยไม่ค่อยมีเจอเหลืองเลย
ครับอันนี้เป็นพันธุ์พริก
อันนี้พริกเม็ดใหญ่อ่ะเขียวหนุ่มเขียวหนุ่ม
เม็ดใหญ่นะครับท่านผู้ชมอันนี้คือแปลงพริกเม็ดใหญ่ที่ได้ใช้วีเพนต้า
เม็ดใหญ่ ตั้งแต่เริ่มปลูกมาเลย
ฉีดตั้งแต่เริ่มปลูกรวมถึงการเพาะ
เพราะอันนี้ไม่ได้เพาะอันนี้ยังไม่ได้เพาะใช่อันนี้ปลูก
หมก ไม่ได้เพาะ นะครับ
ใช่อันนี้ปลูก
แล้วก็ฉีดยังไงครับช่วงกี่วันบ้างช่วงที่ฉีด
ก็ 7 วันฉีดที
7 วันฉีดครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะแล้วก็ผสมกับ ยาอะไรปุ๋ยอะไรทั่วไปที่เราเคยใช้อยู่
ครับ
ก็คือใช้ทั่วไปแล้วเราก็ใส่ฟีเบนด้าของเรานี่ไปด้วย
ครับ
ใส่ลงไปแล้วมันจะช่วยเสริมเพิ่มประสิทธิภาพ
ครับก็ได้ผลลัพธ์อย่างที่
ทั้งปุ๋ยทั้งยาแล้วก็ผลลัพธ์ก็จะออกมางี้แล้วก็จะทำให้ดินร่วน
เห็นเนี่ยนะ อ๋อได้ดินด้วยนะครับ
ดินร่วนดินซุยค่ะแล้วก็จะทำให้รากเดินสะดวกจะ น้อยที่จะมียืนต้นตายเพราะปกติเนี่ยพริกมันจะต้องมียืนต้นตาย
อืม
แต่นี่จะไม่ค่อยมีนานๆจะมีสักที
โอเค
จะไม่มี
นะครับ
จ้ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็ มาฟังเสียงนะครับกับ ผู้ใช้ ผลิตภัณฑ์ วีแพลนต้า ที่ได้เอามาทดลองนะครับ แล้วก็เริ่มใช้มาตั้งแต่เริ่มปลูกสำหรับแปลงพริกซึ่งเป็นพันธุ์เม็ดใหญ่นะครับ แล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณ คุณพี่มากนะครับ สวัสดีครับ